แตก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 ตึง หนูชอบกองไหมลูก ที่โรงเรียนจะมีกองไหมนะ ตึงตึงแตกตึงตึงแตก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 ตึง naboon เอาไม้ตีกอง ไปตีกอง ไก่ ไก่ใคร
แต่ลง
ไก่ลง ดีๆมาทางนี้ลูกมาถือมาทางนี้ลากมาทางนี้มา ครับลากมา ลากมาทางนี้มาเข้ามา ลากมาทางนี้เราจะขึ้นรถกันแล้วมา ลูกมาเร็ว โอ้โห ทำเก่งลากเอาใส่รถแล้ว เอาใส่รถ push ลากกิน แล้วนะ เป็นไหมลูกเดี๋ยวท่องให้ตาฟังสิ ล้างสมาธิ เดี๋ยวมันเปื้อนเดี๋ยวมันเปื้อนเดี๋ยวเปื้อนพ่อทำให้ก่อน ทำตรงนี้มันเปื้อนดินมาทางนี้ เดี๋ยวพ่อเช็ดให้ก่อนมันเปื้อนนี่ เราเอายืนตรง แถว ตรงแถวตรงแถวทั้งหมดเคารพธงชาติแถวตรง ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เอาอันนี้อยู่ข้างบนแล้วเราจะลากได้ ลากกลับมาทางนี้ทางนี้ กลับมาทางนี้ ได้เดี๋ยวมาอย่างนี้ลูกก็ลากมานะอันนี้อยู่ข้างบนนะอันนี้อยู่ข้างบน ไป ไปโรงเรียนครับ
ไปกรุงเทพพนันว่า
ไม่ใช่ไปกรุงเทพไปโรงเรียน
ไปกรุงเทพเป็นยังลูก
ไปกอตัวมาระวังระวัง บอกยายนางสินางครับ naboon ไปโรงเรียนแล้วครับ
เอ้ย เจ๊แท้
ไปโรงเรียนแล้วครับ
เจ๊
เอาด้วย
เจ๊
ไปโรงเรียนแล้วครับบอก
เจ๊
เก่งมาก
โอ้ยมุนเหมือนกระเป๋าลาก
เป๋าละ
เปาลาก
ลากไปขึ้นเครื่องบิน
โซล่า
จะไปไหนนะ
เทพเป็นว่า
มันย้อนมันว่ากรุงเทพ
จะไปไหนจะไปไหน naboon จะไปไหนครับ คุณจะไปไหนครับ ไปไหนครับ
เอา
ครับ
อันนี้สิเขาวันเสร็จ
ไปอะไร จะไปไหนลูก ฮะ
3 ปีไม่ได้
ไปกรุงเทพไม่ใช่ลูกไปโรงเรียนครับ ไปโรงเรียน
<laughs>
ลูกชาย
ไปกรุงเทพ
มาลูก naboon ไปโรงเรียนครับ โรงเรียนครับนี่ไงใบสมัคร naboon เห็นไหมนี่รูป naboon นะนี่เห็นไหม
เออ
นี่ไงรูป naboon รูปติดบัตร naboon นี่ใบสมัคร naboon นะครับใช่ไหมลูก
กระเป๋ายังไม่ใหญ่เลยลูกไปโอ้กระเป๋าสวยจังเลย
บุญลากได้ไหม naboon ซ้อมลากอยู่ตะเปียกบอก
เอ้า
naboon บอกตะเปียกซี naboon จะไปโรงเรียนนี่ไงรูป naboon
ไหนไหนลูก
นี่เห็นไหม
โอ้
<laughs> ไว้ลองมึงก็
ห่วงเรื่องเดียวปกกันเนี่ย
เพื่อนรอเพื่อนตันล่ะ
แกน
เดี๋ยวพ่อไปลากกินไส้ไร
ลากกลับมาครับกลับมา ลากกลับมา กลับมาทางนี้เดี๋ยวมันจะเปื้อน
กลับมานี่กลับมานี่เร็วดินสกปรกสกปรก
ลากกลับมาเดี๋ยวจะเปื้อนสกปรกใช่
โอเค
ครับเวลาลากให้แอนดี้บูดี้อยู่ข้างบนนะให้บัสไลเยียอยู่ข้างบนนะลูกนะ ไหนลอง
รอคนรอ
โอ้ย โอ้ยลูกนี่
เขียนนะลูกนะเขียน หนังสือ บุญวาดอะไรลูก วาดอะไรครับ มันกำลังให้ลายเซ็นเพราะว่า ใช่ รูปเนี้ยรูป naboon แล้วก็ตอนนี้นาบุญกำลังให้ลายเซ็นอยู่นะ มันเขียนเลยลูกมันเขียนเลยครับนี่เขียนเลยเขียนเลย โอ้มันวาดวนๆเป็นวงกลมได้แล้วนะแม่
เนาะ
นี่ไง
ไม่ดีจัง
เขียนเลยลูก เขียนเลย ก็ถือว่าเป็นลายเซ็นของ naboon ก็แล้วกันนะ โอ้โหเก่งจังเลย ใช่น้องก็มาดูพี่ naboon นะพี่ naboon จะไปโรงเรียนครับพ่อ พี่ naboon กำลังเขียนฝึกเขียนอยู่แม่ครับ naboon มีบุญดูนะดูพี่นะ
ค่ะ
จุบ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 วาดอะไรอีกลูก จุบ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 ปูนปูน อันนี้อะไร อันนี้อะไร one two three four แล้วก็ อันนี้อะไร one two three four มันเอา one อะไรอีกลูก โอ้ พี่ไปโรงเรียนก็มีบุญ เก่งมากเก่งมากปรบมือให้พี่มีบุญพี่ naboon